สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนชัยเชิดชาย ชื่อเล่นชื่อนนท์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชื่อมวยชื่อนนทชัยศิษย์อาจารย์ต่ายครับ ผมชอบต่อยมวยครับ เพื่อนๆ เราชกมวยแบบดุดันนะ เดินใส่อย่างเดียว แบบเตะเตะเตะอย่างเดียว ผมชกมาทั้งหมด 36 ไฟต์เลยครับ ส่วนมากผมจะชนะมากกว่าแพ้ครับ Friends เพื่อนกันฉันกับเธอ ผมเป็นเด็กวัดครับ วัดสแกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับ ผมอยู่ที่วัดมาปีกว่าแล้วครับ มีอาจารย์ต่ายคอยดูแลครับ
ตังบัญญาปเตอปัจจลิโตจิตวามนินทัวตัน ยาสุปาตวานโมการานุภาเวนะสุวาสิโหตุปาปะ
เรามีเพื่อนๆเด็กวัดทั้งหมด 11 คน เรากิน เรานอน เราซ้อม และเราก็เล่นด้วยกันทั้งหมดเลยครับ
ดำรงอยู่มาจนถึงรัฐสังหานิคมที่ท่านสร้างเป็นที่เสาะแสวงหา
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักบ้านของเราครับ ค่ายมวยศิษย์อาจารย์ต่าย เด็กวัดทั้งหมดมีอาจารย์ต่ายเป็นคนคอยดูแลครับ
ฮะ เร็ว ไปจี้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 
เป็นทั้งพ่อแล้วก็ครูอาจารย์ครับ พาอาจารย์ต่ายสอนพวกเราและเพื่อนๆเด็กวัดครับ
เร็วแรง อาตมาพระสมุยงยุทธนริศโลเจ้าวาดวัดสแกเนาะคือชื่อเล่นพระอาจารย์ต่าย ก็เป็นหัวหน้าค่าย มวย ศิษย์พระอาจารย์ต่ายเนาะ ตอนนี้ก็ตั้งประมาณถ้าลุ่มๆดอนๆก็ประมาณ10 กว่าปีอาตมาต้องการ คือเอาเด็กที่หนึ่งติดยาเสพติด2พ่อแม่แยกทาง3พ่อแม่ติดยาเสพติดอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กกำพร้าอย่างเงี้ย อาตมาก็จะเอาเด็กพวกนี้มามากกว่า ต้นทุนชีวิตของเรามันมาน้อยต้นทุนชีวิตของเรามันมาต่ำ เรามาจากคนที่ไม่มีคนที่จน นะพ่อแม่ไม่มีมีแต่พ่อไม่มีแม่มีแต่แม่ไม่มีพ่อ จุดมุ่งหมายเป้าหมายที่อาจารย์ทำพวกเองถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะ อาจารย์เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่อยากให้พวกเองได้ดีเองจะได้มีอนาคตได้เรียนม.6 เนี่ยเองจบแน่อยู่กับอาจารย์ได้จบแน่ม.6
พ่อแม่ผมมีอาชีพทำนาครับ ผมมีพี่น้อง2 คนครับ มีน้องคนเล็กแล้วก็น้องคนกลาง และผมเป็นพี่คนโตครับ ครอบครัวผมยากจนครับ เลยไม่มีตังค์ส่งผมเรียน ผมมีคนรู้จักกับอาจารย์ครับ เขาเลยเสนออาจารย์มาว่าให้มาอยู่วัดดีไหม จะได้เป็นนักมวยด้วย จะได้ช่วยพ่อแม่หาตังค์ด้วยครับ แม่มาฝากไว้ที่วัด เพื่อเรียนหนังสือแล้วก็มาต่อยมวยด้วยครับ นี่คือตารางซ้อมของเราครับ ที่อาจารย์เขาตั้งไว้ให้ครับ กิจวัตรประจำวันของพวกผมคือ ตื่นเช้าตี 5วิ่ง 14 โล กลับมาถึงค่ายพัก 5 นาที เล่นลม 5 นาที เข้ากระสอบ 10 นาที แล้วก็เตะเป้า 3 ยก วิ่งลู่ 7:30 อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ก็จะมีพระพาไปส่งโรงเรียนเดี๋ยวไม่ถึงโรงเรียน ช่วงเย็นก็จะเลิกประมาณ 3:45 เกือบ 4 โมงมาถึงนี่ก็ประมาณเกือบ 4 โมง
ครบแล้วเหรอครบแล้วไปนะ
กลับมาถึงค่าย วิ่ง เล่นลม 5 นาที เข้ากระสอบ 10 นาที เตะเป้า 4 ยก ยกละ 10 นาที เตะเป้าวิ่งลู่สลับกันไปเรื่อยๆ เล่นกำท้อง นอกจากอาจารย์ต่ายแล้วก็มีลุงเชาคอยสอนเราครับเขาเป็นนักมวยที่เก่งมากเลยครับเมื่อก่อนครับเขาเป็นนักมวยดังด้วยเขาสอนว่าอย่าถอยอย่าเดินถอยให้เดินเข้าอย่างเดียว อย่าถอยมากไม่งั้นราคาเราจะไม่ได้
สไตล์ของนนทชัยก็คือเป็นมวยไฟเตอร์เป็นมวยที่ดุดันมาก
ซ้อมมวยที่วัดอ่ะมันเหนื่อยมากนะเพื่อนๆแต่เราก็อดทนเอา อาจารย์ต่ายบอกให้เราซ้อมหนักๆจะได้แข็งแรง
อย่างเด็กพวกนี้โยมคือซ้อมขนาดนี้เกินประสิทธิภาพของเด็กแน่เพราะอะไรโยมเพราะว่าอาตมาทำแล้วเนี่ยอาตมาเป็นคนที่ว่ารักการกีฬา คือเราซ้อมมากเราก็สามารถที่ปะทะใครก็ได้ แล้วเขาชกชนะมาโยมเขามีเงินอาชีพรออยู่ เขาก็จะได้เงินเยอะแต่ถ้าถามว่าซ้อมแล้วสู้ใครไม่ได้สภาพมวยไม่มีความแข็งแรงไม่แกร่ง ถามว่าเขาก็กินค่าตัวประมาณ1,000 กว่าบาทแต่ถ้าเขาชนะมาเขาพลิกมาได้10,000 20,000 5,000 6,000เขาได้แน่
ถ้าเป็นค่าอาชีพก็ได้10,000 กว่า ถ้าเป็นค่าตัวก็ได้1,000
พอ2 ทุ่มปั๊บเลิกล้างมือล้างไม้ แล้วก็ทานข้าว ทานข้าวก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงประมาณ20 กว่านาที อาบน้ำเสร็จ ประมาณ สองทุ่ม45 เหลือประมาณ15 นาทีก็เป็นเวลาที่เขาจะต้องเล่นโทรศัพท์จะเล่นอะไรก็เล่นประมาณ15 นาที พอ3 ทุ่มบ้าง3 ทุ่มเนี่ยคือวางแล้วโทรศัพท์ทุกเครื่องต้องวางหมด ต้องนอน
เอาครับตีครับทีบครับทางด้านโคตะครับ ถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับเดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้
ทางด้านของโคตาเองก็ไม่ปะทะครับมี footwork นะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์และออกไปมี1 2 3
ผมชอบพี่บัวขาวครับ เขาต่อยดุดันดี ผมอยากเป็นแบบพี่บัวขาวครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วันนี้ผมจะไปชกมวยครับ ผมเลยมาไหว้พระขอพรครับ ต่อยมวยแต่ละครั้งได้1,000 2,000 เก็บกับอาจารย์ แล้วก็ไปให้แม่ครับ เพื่อนๆ เราชกมา8 ไฟต์ชนะติด เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ก็ไปเชียร์นนท์ด้วยกันเนาะคุณโยมเนาะ
ตอนนี้ผมกำลังจะไปนครสวรรค์เพื่อไปต่อยมวยครับ ถ้าเราชนะก็ถ้าเป็นค่าอาชีพก็ได้10,000 กว่า เราแพ้เราก็ได้1,000 กว่าเหมือนเดิมครับแต่ไม่ได้อาชีพ
มา บอลช่างแกลกครับเป็นผู้ประสานงานนะแล้วก็มีผมแล้วก็เล็กปาน้ำโพ นะจะช่วยกันบรรยายให้กับ